พระเอกโลกแปดใบอ่ะ พระเอกโลกแปดใบ พระเอกโลกแปดใบ เหมือนประมาณว่าไปคบกับผู้หญิงหลายๆคนในช่วงเวลาเดียวกัน และเป็นการเหมือนคบซ้อนคบซ้อนคบซ้อนวันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้เมื่อกี้เนี่ยถ้าใครดูในลุยชนข่าวผมเล่าย้อนหน่อยนะ เขาเนี่ยออกมาเปิดเผยคือเราได้คุยกับคนที่ออกมาเปิดเรื่องนี้เป็นคนแรกเขาบอกเขาเพิ่งเลิกกับตัวของ น้องผู้ชายคนนี้ชื่อว่าน้องจันนะผมเรียกน้องจันเขาเรียกเป็นนามสมมติผมเรียกตามเพจนะ เขาบอกว่าน้องจันเนี่ย เหมือนว่า เอ่อคบกับเขามาได้ประมาณแปดเดือนระหว่างที่คบกันก็คือเหมือนคู่รักทั่วไปจริงๆเขาเคยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยแบบสมัยเรียนมัธยมเลยอะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เคยคบแบบเป็นแฟนกันนะแค่รู้จักกันหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปเติบโตจนกระทั่งโตมาเนี่ยเมื่อประมาณปีที่แล้วเขาก็ไปทำงานแล้วเขาก็เจอกันว่าเอ้ยมันมาพักอยู่ที่เหมือนที่พักใกล้กันก็เดินเจอกันอยู่บ่อยๆพอเจอกันอยู่บ่อยๆปุ๊บเหมือนความสัมพันธ์มันก็เริ่มมีมากขึ้นมากขึ้นสุดท้ายก็เลยยอมคุยกันคุยกันอยู่ประมาณแปดเดือนระหว่างคุยกันเนี่ยเขาดันไปจับได้เขาบอกเพิ่งจับได้ประมาณวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบห้า จับได้วันที่สิบอะ จับได้วันที่สิบที่ผ่านมาบอกว่าตัวน้องจันเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วแล้วแฟนคนนั้นดันคบมาสองปี นึกออกใช่ไหมผู้หญิงคนเนี้ยเราเรียกน้องแก้มแก้มคบกับจันมาแปดเดือนคบมาแล้วแปดเดือนจับได้ว่าผู้ชายดันมีแฟนอยู่แล้วสองปี อึ้งไหมฮะเป็นผู้หญิงผู้หญิงก็อึ้งอ่ะผู้หญิงก็เลยบอกเฮ้ยงั้นฉันรับไม่ได้แล้วแบบนี้จะเอายังไงเพราะตลอดที่คบกันแปดเดือนเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายอ่ะผู้ชายก็เป็นพระเอกอะแหละแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยมีผลงานอะไรมันตลอดเขาก็เพิ่งมีละครที่กำลังต้องแบบมีซีรีส์ที่กำลัง on air ก็ ก็ยังไม่ได้แบบ เปรี้ยงอะไรมากขนาดนั้นแต่เขามองว่าเขาก็แบบจริงใจแล้วก็แล้วก็เหมือนแบบคุยกับ ไม่ได้คุยด้วยผลประโยชน์อะก็คุยเหมือนคนที่เป็นคู่รัก ปรากฏระหว่างคุยกัน แปดเดือนเขาบอกเขาก็จ่ายเงินให้ แล้วก็ ลองถามลองถามแป๊บนึงนะครับคนดูเอ่อ ลองถามคนนี้ดูหน่อยคนนี้คืออันนี้นะเรายังไม่เคยคุยเลยคนนี้นะ
แต่ไม่มีชื่อไม่
อ่ะ ไม่มีเสียงลองถามเขาดู
ไม่โกรธตอนนี้
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งคุณชมพูนุชกำลังพยายามติดต่อให้อยู่
ทำไม่ได้
ผมพยายามติดต่อให้อยู่นะ เมื่อกี้จะพูดอะไรอีกนะแต่วันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคือเข้าใจแหละสาวๆเขาอาจจะแบบหลับแล้วหรือเปล่าไม่มั่นใจแต่วันนี้ผมได้คุยกับคนหนึ่งมาคือเรื่องที่เปิดเผยมาเมื่อกี้บอกมีน้องแก้มผมเล่านะ แก้มเนี่ยคบแปดเดือนจ่ายเงินให้ผู้ชายเลี้ยงดูผู้ชายต้องบอกว่าจ่ายเงิน support เขาจะบอกเลี้ยงดูก็ไม่ใช่เขาบอกเขาเป็นสาย support เขาก็ไม่ได้แบบรวยอะไรขนาดนั้นแต่ก็มีก็ให้ก็เหมือนแฟนกันอะคบก็ให้คบก็ให้ปรากฏเนี่ยเขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์ ไปเจอว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งทักเข้ามาแล้วบอกว่า ไปทำท้องอะ ท้องเสร็จปุ๊บแล้วพระเอกซีรีส์คนนี้ดันไม่รับ แล้วบอกว่า ให้ไปเอาออก จ่ายเงินให้ด้วยอันนี้ไม่รู้จริงเท็จยังไงนะแต่เขามีหลักฐานเป็นสลิปการโอนเงินเขามีแชท ที่จะ ยืนยันว่าเขามีผลตรวจว่าเขาเนี่ยตั้งครรภ์จริงๆ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะนี่ผมฝากคุณชมพูนุชอยู่แป๊บหนึ่ง อะไรอ่ะมีคนพิมพ์มามีเรื่องนักมวยด้วยใช่ไหม ทุ่มเพื่ออะไรทุ่มเพื่อฮ่าฮ่า มีนักมวยด้วยนักมวยจริงๆเนี่ยเราไม่ได้มาคุยเลยนะแต่นักมวยผมพยายามติดต่ออยู่เหมือนกัน บาปนะคะเนี่ยคนดูบอกคาร่าสองไม่ใช่คาร่าสองนะไม่ใช่คาร่าสองคาร่าสองจบไปแล้วนะ มีอะไรอีก คนที่เป็นข่าวล่าสุดทำสาวท้องคือเรื่องมันใกล้เคียงกันมากเลยอะคนดู คุณผู้ชมคนแรกที่เป็นพระเอกที่เราไม่ได้เล่าถึงอะ ก็มีข่าวเรื่องนี้เหมือนกันว่าเฮ้ยไปทำท้องหรือเปล่าอันนี้ก็คือเห็นที่โพสต์เป็นแบบแชทหลุดต่างๆนะแล้วที่มีแชทบอกว่าเออให้ไปแบบให้ไปเอาออกอะไรเงี้ยเราตอบข้อเท็จจริงตรงนั้นอะไม่ได้เลยแต่มันมีแชทออกมาในโลกออนไลน์แต่คนคนนี้ ผมเปิดให้ดูนิดนึงก็ได้ เปิดแล้วมันจะปิดปะเนี่ยเปิดแล้วมันจะหายมันจะปิวปะ นี่นี่มันมีแชทประมาณนี้ว่าเขาท้องปิดหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย เนี่ย อันเนี้ย เป็นแชทอันเนี้ย แล้วบอกว่าเนี่ยผลตรวจ แล้วเหมือนทำนองบอกว่าลองตรวจอีกทีซิอันนี้ฝ่ายชายบอกนะบอกอันเนี้ยตรวจแบบไหนถ้าผู้หญิงก็เลยตอบบอกว่าตรวจแบบใช้ปัสสาวะ ผู้ชายก็บอกลองตรวจหน่อยว่าถ้าเป็นแบบที่ตรวจครรภ์เลยอ่ะจะได้หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะมันมีตรวจกี่อัน เขาก็เลยบอกก็ใช่ไงก็ตรวจแบบที่ตรวจครรภ์ซื้อมาจากร้านยาแล้วเขาบอกว่าเหมือนทำนองผู้หญิงอ่ะประจำเดือนขาด หลังจากนั้นเขาก็ซื้อมาตรวจอีกคือตรวจอีกหลายอันอ่ะแล้วมันก็ขึ้นว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวนะผมให้เปิดเปิดดูก่อนว่ามันจะขึ้นแบบไหนนี่ เขาก็บอกว่าเขาซื้อมาอีกหลายอันเลยเป็นกล่องแบบนี้ นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่พอพานนะเมื่อกี้เห็นคนดูพิมพ์มาบอกใช่พอพานไหมไม่ใช่พอพานนะที่เราพูดถึงอยู่อ่ะ อย่าไปเกี่ยวกับพอพานนะเดี๋ยวคนแคปไปนึกว่าเป็นพอพานนะ อยู่ นี่ แล้วเขาก็มีสลิป บอกว่าเนี่ย เปิดได้มั้งอันนี้ ได้ไหมได้นี่ มีสลิปอย่างนี้ นี่ โอนเงินแล้วสุดท้ายผมต้องบอกนะว่าน้องผู้หญิงคนนี้ เขาบอกกับเราบอกว่าเขาเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงสำหรับตัวเขาเองและเขาก็มั่นใจว่าพ่อของเด็กเนี่ยที่อยู่ในท้องเขาก็คือคนคนนี้แหละ แล้วก็เขาตัดสินใจ เอาเด็กออก โอ้ยพูดได้หรือเปล่าพูดได้ใช่ไหม เขาตัดสินใจ ไม่เอาเด็ก เพราะ เขาหนึ่งผู้ชายไม่รับ สองเขากลัวว่าเขาจะเสียอนาคตเขากลัวว่าเขาจะ ไม่มีใครรับอะแล้วเขาจะกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว